ครับวันนี้มาดูเต่า ศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลในสอ.ร.ฝ.นะครับ กองทัพเรือ หน่วยบัญชาการต่อสู้ อากาศยานและรักษาฝั่งครับ ครับ พรีเซนเตอร์นะครับ เต่ามากมาย ห้องนิทรรศการนะครับ จุดเต่า เต่าตัวใหญ่ๆเต่าอะไรเนี่ยเต่าอะไรเนี่ยเต่าตะนุ เต่ากะอ๋อเต่ากะ สวัสดีครับ เยอะนะครับ เนี่ยอะไรอธิบายบ้างครับ อธิบายนี่ครับไม่ใช่ว่ายืนสวยอย่างเดียว โอ้ยสงสัยเป็นสองคนแรกที่เข้ามาเลยครับ ยิ้มหน่อยดิครับเดี๋ยวนะครับโอเคครับ สวยครับ เดี๋ยว บรรยากาศทัศน์นิทรรศครับ